สวัสดีครับบ่าวขุนลานนะครับ วันนี้พอดีซื้อ พ่วงข้างมานะครับ สั่งเขาทำมานะครับราคาประมาณ เจ็ดพัน นะครับ ทั้งพ่วงข้างและก็หลังคารวมกันนะครับ ราคา เจ็ดพัน นะครับ ยังไม่ทำสีอะไรสักอย่าง อันนี้ก็ เอามาให้ดูนะครับก็รูปร่างก็เป็นแบบนี้นะครับลักษณะ ก็รูปทรงก็ดูดีนะครับ มีที่เปิดท้ายด้วยนะครับ มีที่ล็อกเปิดท้าย ครับสามารถเปิดท้ายได้นะครับ นะครับก็มีหลอดไฟแถมมาด้วยนะครับไฟท้ายไฟส่องท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยว แล้วก็อุปกรณ์ที่ประกอบนะครับประมาณ หกเจ็ด ชิ้นนะครับใช้สำหรับเชื่อม ประกอบ กับมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็หลังคานะครับโครงหลังคาก็ได้มาแบบนี้นะครับยังไม่ได้พ่นสียังไม่ได้ หุ้มผ้าใบนะครับ รูปทรงก็ดู กระทัดรัดดี นะครับ ก็ดูแข็งแรงดีเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ก็ เหล็กก็ราคาแพงนะครับราคาก็ จะประมาณนี้นะครับ นะครับก็ การเชื่อมอะไรก็แข็งแรงดีนะครับ เหลือทำสีอย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นผ้าใบนะครับที่เขาแถมมาเย็บมาให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะหุ้มนะครับเราทำสีเรียบร้อยแล้วก็ เราก็จะมาหุ้มนะครับโดยใช้ รีเวทนะครับ ยิงยึด ครับเขาก็จะ เชื่อมเหล็กนะครับตัวปรับ สูงต่ำมาให้ด้วยนะครับ ให้เรามาตั้งศูนย์เองนะครับ นี่ครับก็เป็น สามารถปรับ ปรับให้สูงต่ำได้นะครับตาม ลักษณะของมอเตอร์ไซค์ของเรานะครับ มีเสาหลังคานะครับเสาหลังคา ทั้งสี่ด้านนะครับแล้วก็มีน็อตล็อกเรียบร้อยนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังอีก สองเสานะครับ นะครับเราสามารถถอดหลังคาออกได้นะครับ ครับต่อไปก็เป็นการตั้งศูนย์นะครับยึดนะครับ เราก็จะยึดด้านข้างท้ายเบาะครับเหล็กตรงนี้นะครับเหล็กข้างข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดที่สองก็จะเป็นที่ตะแกรงด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตะแกรงด้านหน้าตรงนี้นะครับ จุดที่สามก็เป็นน็อตยึด ตรงที่อาร์มตรงนี้นะครับ นี่ครับเรายึดอาร์มตรงนี้เราต้องถอดนี้ออกก่อนนะครับ นี่เป็น Honda supercub Honda นะครับสตาร์ทมือ รถคันนี้นะครับใช้สตาร์ทมือก็ดูดี นะครับยังใหม่อยู่นะครับ นะครับ น็อตตัวยึดที่เขาแถมมานะครับเราก็จะเอามา ใส่ตรง ตรงนี้นะครับตรงตะแกรงตรงนี้นะครับ ต้องเจาะให้มันเป็นทรงกลมตามรูปของ เหล็กที่เขาแถมมานะครับ ลักษณะยึดแบบนี้นะครับ นะครับก่อนที่เราจะยึดเราต้องแกะ นะครับเอาฝาตรงนี้ออกก่อน ฝาครอบด้านหน้านะครับ แล้วก็ฝาครอบ แบตเตอรี่นะครับก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับติดกัน นี่แกะออกมาแล้วนะครับเราก็จะ เห็นที่เป็นรูป สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับที่หน้าหน้าเรียบๆตรงนี้ครับเราก็จะเอาอุปกรณ์ที่ยึดมาไว้ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เรา เอาตรงนี้ออกนะครับให้เป็นวงกลมนะครับเจาะเอาตรงนี้ออก จะเอาตะแกรงนี้ออกนะครับแล้วก็ ค้อนทุบนิดหนึ่งให้มันเป็นรอย mark นะครับ ให้ mark ตรงนี้นะครับแล้วก็เชื่อมจุดไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็ใช้ เราเชื่อมเชื่อมให้แข็งแรงนะครับตรงนี้นะ เชื่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก่อนจะทำการเชื่อมก็ต้องปลดขั้วแบตออกก่อนนะครับ งั้นก็จะทำให้ระบบไฟใน รถมอเตอร์ไซค์ของเราเสียหายนะครับ นะครับเชื่อมเรียบร้อยนะครับ เชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ พ่นสี พ่นสีกันสนิมก่อนนะครับ ลักษณะ ที่เราตั้งศูนย์ไว้นะครับก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะทำการแท็กนะครับเชื่อมแท็กไว้นะครับ ถ้าได้รูปทรงแล้วนะครับวัดตามระยะ ซ้ายขวาสูงต่ำนะครับ แล้วก็จะเอาเหล็กมาเชื่อม เอามาวัดก่อนนะครับมาวัดที่ เหล็กข้างๆเบาะตรงนี้นะครับ เราจะเอาเหล็กมาวัดวัดให้ได้ปุ๊บ ยึดน็อตสามหุน ได้ระยะแล้วก็ตัด นะครับ อันนี้เป็น รูประมาณสามหุนนะครับ ยึดตรงนี้ นี่วัดระยะได้ก็ตัดออกนะครับ ตัดแต่งให้ดี ด้านหน้านะครับก็เป็นแบบนี้นะครับอันนี้ได้ได้แท็กเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยแท็กแล้วสั้นไปนิด ก็ต่อเองนะครับมีแท็กให้เป็นรูปร่างได้ศูนย์อะไรต่างๆแล้ว ทั้งด้าน ข้างล่างด้านหน้า ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแกะออกนะครับแล้วก็เชื่อม เชื่อมให้มัน เต็มนะครับให้มันเรียบร้อยแล้ว เชื่อมให้มันเสร็จนะครับ นี่หลังคาก็ทำการพ่นสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้สีน้ำเงิน ผมจะใช้ สีผสมน้ำมันเบนซินนะครับวันนี้ว่าอากาศมัน ท้องฟ้าไม่โปร่งก็เลยใช้เบนซินผสมนะครับจะได้แห้งเร็วๆครับ นี่ เชื่อมเสร็จพ่นสีเสร็จเรียบร้อยนะครับรอประกอบ รอประกอบนะครับ อันนี้ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับขันน็อต ด้านท้ายให้แน่นนะครับด้าน ที่สวิงอาร์มนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับ อันนี้ด้านหน้ายังไม่ได้ขันเลย เราใช้น็อต เบอร์สิบเจ็ดนะครับขันเข้าไป ขันให้แน่นนะครับ นี่นะเบอร์สิบเจ็ดนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับขันแน่นแข็งแรงเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะลองทดสอบนะครับ ทดสอบ เอาหา ข้างหลังนะครับวัดได้สิบเจ็ด ระยะสิบเจ็ดเซนนะครับ เหล็ก เหล็กที่เชื่อมด้านหลังนะครับได้สิบเจ็ดเซน ประมาณนี้นะครับสิบเจ็ดเซน ส่วนด้านหน้าก็ประมาณสามสิบเซน นะครับอันนี้เป็นข้างหลังความสูงข้างหลังนะครับ ยี่สิบหกเซน ความสูงด้านหน้าก็ประมาณยี่สิบแปดนะครับให้มัน เหินขึ้นหน่อยให้มันสูงขึ้นหน่อยนะครับเผื่อมันยุบลงนะครับ นี่เป็นว่าเสร็จ นะครับเดี๋ยวลอง ทดสอบดูนะครับลองขี่ดูนะครับว่ามันจะ เป็นยังไง จะลู่ซ้ายลู่ขวาหรือ ได้ศูนย์ยังไงนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบดูนะครับ การทดสอบนะครับผมลองทดสอบแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่า โอเคอยู่นะครับไม่ลู่ซ้ายลู่ขวา ใช้ได้นะครับปกติ ส่วนไฟท้ายนะครับที่เขาแถมมานะครับผมก็จะเอามายึด ใช้รีเวทนะครับยึด ใช้รีเวทยึดนะครับ ก็ที่รีเวทนี้ก็เราก็จะเอาสายดินนะครับ สายสีดำ นะครับ สายสีดำนะครับตรงนี้นะครับก็ตรงนี้ นะครับยึดกับรีเวทนะครับเป็นสายกาวเลยนะครับ ส่วนสายสีน้ำเงินนี่เป็นของไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ มีสองเส้นนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นอ่าเป็นไฟสองท้ายนะครับ อาจจะสั้นหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการบัดกรีนะครับ ทำการบัดกรี โดยเอาสาย จากที่เราพ่วงจากท้ายรถมอเตอร์ไซค์มานะครับ อันนี้เป็นสาย วี เอฟ นะครับ อ่า วี เอฟ เอฟ นะครับ อ่าเราก็จะ mark เอาที่เป็นแถบแถบสีนะครับ แถบสีเส้นนี้นะครับอ่าเป็นไฟเลี้ยว อีกเส้นหนึ่งเป็น ไฟท้ายไม่มีแถบสีนะครับแล้วก็จะ mark จำเอามีแค่สองเส้นนะครับ มีแค่สองเส้นนะครับ อ่าก็เอาปลอก ฉนวนก็ใส่นะครับ ปลอก ท่อหดนะครับ ท่อหดใส่ แล้วก็ทำการบัดกรี ทั้งหัวท้ายทั้งสี่ด้านนะครับ ด้านไฟรับด้านไฟจ่าย เพื่อที่จะให้มันบัดกรีได้ง่ายนะครับ ได้บัดกรีต่อได้ง่าย ก็เลยบัดกรีทั้ง สี่เส้นนะครับ ด้านไฟ ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็ด้าน ที่มาจาก ตัวมอเตอร์ไซค์เอง แล้วก็ทำการบัดกรีติดกันนะครับ รู้สึกว่าสายมันจะสั้นไปหน่อยนะครับ มองไม่ค่อยชัดก็บัดกรีก็ธรรมดานะครับบัดกรีให้มันติดเฉยๆ ในเมื่อเราเข้าใจแล้วว่าเอาสายมาจากตรงไหน จากท้ายไปตรงไหนนะครับจากไฟท้ายจากไฟเลี้ยว เราจะต่อกับเส้นอะไรนะครับ แล้วบัดกรี นะครับหลังจากบัดกรีเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ เราใช้ไฟหรือความร้อนอะไรต่างๆนะครับ เพื่อให้ท่อหดมันรัดนะครับรัด รอยเชื่อมต่อของเรานะครับ อันนี้ใช้ไฟแช็กนะครับ นี่เป็นว่าเสร็จนะครับ ด้านซ้ายมือ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็เป็นด้านตัวเครื่อง ตัวเครื่องก็จะถอดไฟนะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวชุดของมันนะครับ ถอดออก เพื่อให้มันสะดวกสบายนะครับในการทำงาน ในการเชื่อมบัตรกรีนะครับ อันนี้เป็นสายสีส้มเป็นสายไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ที่ได้เช็คมาแล้วนะครับ จากคลิปก่อนๆที่ที่เช็คให้ดูนะครับ ส่วนไฟท้ายตรงนี้ก็มี สีเขียว เขียวแถบขาวแล้วก็สีเหลืองนะครับ อันนี้เราวัดแล้วนะครับว่า เปิดไฟท้าย ไฟก็จะมาเส้นสีเหลืองนะครับ เราก็จะเลือกเอา สีเหลืองตรงนี้นะครับ วัดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สีเขียวเป็นไฟ ไฟเบรกนะครับ เราถอดจุ๊บออกมาเลยนะครับ ถอดจุ๊บมาแล้วก็ เอามีดกรีดกรีดเอาลง ปอก ปอกออกสักหน่อยนะครับ แล้วก็เลือกเอาสายที่เราจะใช้งานก็เป็น สายสีส้มแล้วก็สายสีเหลืองนะครับ บัดกรีติดกัน สีส้มบัดกรีเรียบร้อยนะครับ ไปบัดกรีสีเหลืองเป็นไฟสองท้ายนะครับ นี่เราบัดกรี ทั้งสองหัวนะครับ เพื่อให้มันบัดกรีง่าย นะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ จัดการพัน นะครับ พันสายไฟนะครับ ให้เรียบร้อย ใช้เทปพันสายไฟนะครับ พันให้เรียบร้อย ครับเอาจุ๊บสายเสียบนะครับ แล้วก็ทำการทดสอบดูนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ทำงานแล้วนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายทำงานแล้ว ไฟท้ายออกด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายออก ไฟท้ายออกด้วย นี่นะครับ ออกทางด้านเครื่องและออกทางด้านพ่วงนะครับ ต่อไปก็ลองทดสอบพอดู ด้านขวาดูนะครับด้านขวาปกตินะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ